เมื่อวานนี้มีข่าวที่นักลงทุนทองคำทั่วโลกจะต้องติดตามนะคะ ก็คือเรื่องของผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดประจำเดือนกันยายนค่ะ ซึ่งผลปรากฏออกมาแล้วนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0 ถึง 0.25% แน่นอนว่าสิ่งที่เฟดส่งสัญญาณนะคะ ก็คือส่งสัญญาณว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำต่อเนื่องไปจนถึงปี 2023 เลยค่ะ แน่นอนว่าทองคำก็ตอบรับในเชิงบวกนะคะ มีการขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,973 US dollar per ounce แต่จะเห็นได้ว่าทองคำไม่สามารถรักษาช่วงบวกบริเวณดังกล่าวไว้ได้ค่ะ นักลงทุนทองคำหลายท่านจึงสงสัยนะคะว่าเหตุใดทองคำจึงไม่ปรับตัวขึ้นต่อ วันนี้ YLG ก็เลยมาไขข้อสงสัยกันค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองร่วงลงมานะคะ ก็คือการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากมีรายงานคาดการณ์เศรษฐกิจของเฟดนะคะ ที่เรียกกันว่า Economic Projection ประจำเดือนกันยา ปรากฏออกมาว่าเฟดมีมุมมองทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฟดมีการปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP ในปีนี้นะคะ พร้อมกับมีการปรับลดอัตราการว่างงานทั้งปีนี้ ปีหน้าและปี 2022 ลงค่ะ ที่สำคัญค่ะ เฟดมีการปรับเพิ่มคาดการณ์เรื่องของเงินเฟ้อในปีนี้ไปจนถึงปี 2022 ด้วย นี่คือสาเหตุสำคัญค่ะ ที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐกลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันทองคำดังนั้นนักลงทุนทองคำจะเห็นได้ว่ามีทั้งปัจจัยบวก แล้วก็ปัจจัยลบที่เข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคา เพราะฉะนั้นแนะนำให้นักลงทุนติดตามปัจจัยพื้นฐาน และปัจจัยทางเทคนิคอย่างใกล้ชิด รวมถึงตั้ง stop loss นะคะ เพื่อจำกัดผลความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยง จะทำให้นักลงทุนสามารถเอาชนะตลาดได้ท่ามกลางที่ทองคำยังมีความผันผวนอย่างมากค่ะ